ตำรวจยึดรถปอร์เช่หรูทนายตั้มหลังถูกจับ ค้นเจอเอกสารลับเจ้าตัวปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอ้างเพียงจะไปทำบุญ วันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 เจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามได้ออกปฏิบัติการจับกุมนายษิทราเบี้ยบังเกิด หรือที่รู้จักกันดีในนามทนายตั้มพร้อมกับภรรยานางปฏิตาเบี้ยบังเกิด ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา หลังทั้งคู่ถูกหมายจับโดยศาลอาญาในคดีฉ้อโกงและฟอกเงิน โดยหมายจับดังกล่าวออกในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 หลังมีหลักฐานเชื่อมโยงว่านายษิทรา และภรรยาเกี่ยวข้องกับการหลอกลวงและฟอกเงินจากเหยื่อหลายราย ซึ่งรวมถึงนางสาวจตุพร อุบลเลิศหรือที่รู้จักกันในนามเจ๊อ้อย ผู้เสียหายที่อ้างว่าถูกฉ้อโกงทรัพย์สินมูลค่าสูง ในปฏิบัติการครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ได้ติดตามความเคลื่อนไหวของทั้งสองคนตั้งแต่ออกจากบ้านพัก โดยทราบว่านายษิทราและภรรยากำลังเดินทางด้วยรถยนต์หรู ยี่ห้อปอร์เช่รุ่นคาเย่นสีน้ำตาล มุ่งหน้าไปยังจังหวัดสระแก้ว เมื่อถึงจุดหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเทรา เจ้าหน้าที่จึงเข้าประกบและดำเนินการจับกุม เมื่อทำการตรวจค้นรถยนต์หรูคันดังกล่าว เจ้าหน้าที่พบหลักฐานหลายอย่างในท้ายรถ เช่นกระเป๋าเดินทาง เสื้อผ้า เครื่องนอนและซองเอกสารที่คาดว่าเป็นเอกสารสำคัญ เมื่อถูกสอบสวนเบื้องต้น นายษิทราให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา โดยระบุว่าข้าวของที่พบนั้นเป็นเพียงสัมภาระส่วนตัวที่เตรียมไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่ง ซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหา ขณะเดียวกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงสงสัยถึงสาเหตุที่เอกสารจำนวนหนึ่ง ซึ่งพบในรถยนต์หรูนั้นมีความสำคัญทางคดี และอาจเกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงและฟอกเงิน ทำให้ตำรวจต้องทำการสอบสวนต่อไปอย่างละเอียด เพื่อยืนยันว่าหลักฐานที่พบสามารถเชื่อมโยงไปสู่การกระทำความผิดในคดีนี้ได้หรือไม่ นอกจากนี้ นายษิทราและภรรยายังไม่ให้รายละเอียดเกี่ยวกับที่มาของทรัพย์สิน รวมถึงเส้นทางการเงินใดๆ และอ้างว่าไม่ได้มีเจตนาจะหลบหนีแต่อย่างใด ซึ่งถือเป็นการพยายามปฏิเสธความเกี่ยวข้องกับคดีนี้อย่างชัดเจน ท้ายหลังการควบคุมตัว ทนายตั้มและภรรยาถูกส่งมายังกองบังคับการปราบปราม ที่อาคารประชารักษ์ เพื่อเข้าสู่กระบวนการสอบปากคำเพิ่มเติม โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูงเข้าร่วมในกระบวนการสอบสวนเป็นพิเศษ เนื่องจากเป็นคดีที่ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนและสาธารณชนเป็นอย่างมาก ในขณะที่ทนายตั้มแสดงสีหน้าเรียบเฉย ภรรยาของเขาสวมแว่นกันแดดและหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า ทั้งคู่เดินผ่านกลุ่มนักข่าวที่รอสัมภาษณ์ แต่ไม่มีการตอบคำถามใดๆ และรีบเข้าภายในอาคารเพื่อสอบปากคำต่อไป สำหรับคดีนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการคัดค้านการประกันตัวทนายตั้มและภรรยา เนื่องจากเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูง และมีความกังวลว่าหากปล่อยตัวไป ผู้ต้องหาอาจหลบหนีหรือติดต่อต่อรองกับพยานหลักฐานสำคัญที่จะส่งผลต่อรูปคดี โดยเจ้าหน้าที่กองปราบย้ำว่า การดำเนินคดีจะเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมอย่างเคร่งครัดและโปร่งใส เพื่อสร้างความมั่นใจแก่สาธารณชน คดีนี้ถือเป็นหนึ่งในคดีที่สร้างความตกตะลึงให้กับสังคม เนื่องจากนายษิทราหรือทนายตั้มเคยเป็นทนายความชื่อดังที่มีชื่อเสียงในหลายคดี และเคยได้รับความนิยมจากประชาชนจำนวนมาก เนื่องจากภาพลักษณ์ของทนายที่ทำงานเพื่อความยุติธรรม แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เกิดข้อสงสัยในความโปร่งใสและความน่าเชื่อถือของเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่มีผู้เสียหายหลายราย ออกมาเปิดเผยว่าถูกหลอกลวงในลักษณะคล้ายคลึงกัน คดีฉ้อโกงและฟอกเงินที่นายษิทราและภรรยาต้องเผชิญในครั้งนี้ เป็นผลจากการสอบสวนและติดตามพฤติกรรมที่ยาวนานของเจ้าหน้าที่ โดยทางตำรวจยังคงเปิดเผยว่ามีหลักฐานสำคัญหลายชิ้นที่เชื่อมโยงกับคดี และมีการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาในกรณีที่คล้ายคลึงกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งคาดว่าจะมีการเปิดเผยรายละเอียดของหลักฐานเพิ่มเติมในระหว่างการสอบสวนนี้ คดีของนายษิทราและภรรยานับเป็นอีกหนึ่งบทเรียนสำคัญ ที่สะท้อนถึงความเสี่ยงในวงการกฎหมาย และเป็นเครื่องเตือนให้สังคมตระหนักถึงการเลือกใช้บริการทางกฎหมายอย่างรอบคอบ และระมัดระวัง ตลอดจนแสดงให้เห็นว่าการดำเนินคดีอาญากับบุคคลที่มีชื่อเสียง และมีอิทธิพลนั้นจะเป็นไปตามกฎหมาย โดยไม่มีการละเว้น